สวัสดีครับสำหรับ My Way on Holidays ใน EP นี้นะฮะผมอยู่ที่วนอุทยานแพะเมืองผีนะฮะก็บรรยากาศในตอนนี้ร้อนเลยทีเดียวครับ แต่ว่าด้วยความสวยงามของ สถานที่นะฮะแล้วก็ผมก็ได้อ่านประวัติแบบคร่าวๆของที่นี่ไปแล้วนะครับ ก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ My Way on Holiday ที่นี่แพะเมืองผีครับ หลังจากที่เดินมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้มาถึงที่นี่แล้วครับ แพะเมืองผีครับ อย่างที่บอกฮะวันนี้อากาศร้อนมากๆครับ แต่เนื่องจากว่าความน่าสนใจของสถานที่นี้ มันเย้ายวนแล้วก็ทำให้เราต้องมาชมความสวยงามของที่นี่กันนะครับ สำหรับที่นี่แล้วผมคิดว่ามีความน่าสนใจตรงที่ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่แบบ แบบนี้มานานแบบเป็นร้อยๆปีมาแล้วอะครับ เงียบสงบฮะ คำว่าแพะก็คือป่าฮะเมืองผีก็คือแบบนะรู้กัน นี่ถ้าเป็นกลางคืนนี่ผมไม่กล้าเดินเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงแค่จุดแรกเท่านั้นนะฮะที่เดินเข้ามาก็พบกับเหมือนกับกำแพง อะไรสักอย่างหนึ่ง สวยครับสวยมาก ถ่ายรูปก็สวยนะบอกเลย หลังจากที่เดินเข้ามาพอสมควรนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวฮะ แล้วที่สำคัญครับ เดินแบบนี้อยู่คนเดียว นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็คือเดินกลับกันไปหมดแล้ว ผมก็เดินสวนทางกับเขามา ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เข้าไปอีกพอสมควรเลยทีเดียวครับ เลี้ยวรถคดเคี้ยวกันไป เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวด้านบน ของที่นี่กันฮะ โอ้โห สุดยอด ขึ้นมาถึงแล้วครับ อีกแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวก็จะถึงจุดชมวิวแล้ว เหนื่อยเลยทีเดียวครับ เพราะว่า อากาศค่อนข้างร้อน เมื่อกี้นี้ผมเพิ่งจะเจอทางแยกครับ นอกจากที่จะมีจุดชมวิวแล้วนะฮะ ก็จะมีเส้นทางเดินตามธรรมชาติด้วย ไว้คราวหน้าค่อยมากันแล้วกัน ไปดูจุดชมวิวกันดีกว่าครับ แล้วผมก็มาถึงจนได้ครับกับจุดชมวิวของแพะเมืองผีกับที่นี่ฮะผาผ่อแล่ ก็คือมาดูกันเถอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เหมือนกับทุกครั้งครับที่ผมจะบอกว่าแล้วนี่ก็คือความสวยงามของสถานที่ที่ได้พามาเที่ยวใน My Way on Holiday นะฮะ กับที่นี่ครับแพะเมืองผีอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่นานเท่าไหร่นะครับขับรถมาตามทางเรื่อยๆนะฮะก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยครับนะฮะรับรองนะฮะว่าถ้ามาที่นี่แล้วใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติแล้วก็ เป็นลักษณะของธรณีวิทยาเนี่ยนะครับก็ต้องมาชื่นชมความสวยงามนะครับ แพะเมืองผีจังหวัดแพร่ครับ